สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำศูนย์กับการบวกนะคะ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวกกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า ห้าสิบสอง แบบฝึกหัด สองจุดสี่ ศูนย์กับการบวก ข้อ หนึ่ง เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาผลบวก ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แจกันสีแดงไม่มีดอกไม้กับแจกันสีเหลืองมีดอกไม้สามดอก เราก็จะแทนด้วยถ้าไม่มีก็แทนด้วย ศูนย์ บวก สามนะคะ ศูนย์บวกจำอ่าศูนย์บวกกับจำนวนใดก็จะได้กับจำอ่าก็จะได้จำนวนนั้น ศูนย์บวกสามก็ได้ สาม ข้อ หนึ่งจุดสอง เดิมที่แขวนมาที่แขวนไม่มีไม้ขนไก่นำมาแขวนเพิ่มหนึ่งอันนะคะ ไม่มีแทนด้วยศูนย์นำมาแขวนเพิ่มหนึ่งอันก็บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกกับจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้น ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับ หนึ่ง ข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ ในจานใบแรกไม่มี แล้วก็มีในจานใบที่สองไม่มีต้องแทนด้วยอะไรคะ ศูนย์ นับจานใบที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บวก หก ศูนย์บวกจำนวนใดจะได้จำนวนนั้น ศูนย์บวกหก เท่ากับ หก ข้อ หนึ่งจุดสี่ ภาพแรกไม่มีไข่เลยนะคะ ต่อไปมีไข่ไม่มีต้องแทนด้วยอะไรคะ ศูนย์ นับภาพต่อไปค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า บวกเก้า ศูนย์บวกกับจำนวนใดจะได้จำนวนนั้น ศูนย์บวกเก้าเท่ากับ เก้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับศูนย์กับการบวกนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ